หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลารวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวานเพียงท่านจ่ายกันคนละสองร้อยสามสิบเก้าบาทท่านก็เข้าไปลุยกันได้เลย เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองกำลังนเรศวรโดยพลตรีณรงค์ฤทธิ์ ปานิกบุตรผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถและ ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจทหารพราน สามสิบหก รวมกับแม่ทัพภาค สาม ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาค สาม และผู้บังคับหน่วยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนให้การต้อนรับพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ในโอกาสตรวจเยี่ยมกำลังพลกำลังนเรศวรในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่จากกองกำลังนเรศวร พร้อมทั้งมอบของขวัญปีใหม่ ให้กำลังพลจากนั้นเดินทางติดตามสถานการณ์บริเวณฐานปฏิบัติการไต่แรงเพอปางมะผ้าของกองร้อยทหารราบที่ เจ็ดหนึ่งสอง และฐานปฏิบัติการสิงขอนหนึ่งกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งเจ็ดสี่สาม ของหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถซึ่งปฏิบัติงานตามแนวความคิดในการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน ห้า ประการ ของแผนงานป้องกันชายแดนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกในพื้นที่ เจ็ด อำเภอจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้ ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ได้เน้นย้ำให้หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถดำรงความต่อเนื่อง และเพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน บูรณาการแผนงานและประสานการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงาน ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในการสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการพระราชดำริ ในพื้นที่และได้ขอบคุณกำลังพล ที่ได้เสียสละอุทิศตนมาปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนทำให้พื้นที่แนวชายแดนเกิดความสงบเรียบร้อยตลอดมา สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน